พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูสึไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆกราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Naruto Mobile กับผม NT Channel นั่นเองนะฮะคลิปวิดีโอวันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปของเราเลยนะครับผมเราจะมาสุ่มตัวละครระดับแรกที่ตัวละครตัวแรกของเกมนี้เองนะฮะและก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าณตอนนี้ภาษาไทยเข้ามาแล้วครับผมก็วิธีการเปลี่ยนภาษาไทยนะผมกดที่ translation ได้เลยนะฮะและกดที่ Game Pad นะครับผมนี่ครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับโอ้โหนี่ผมดีใจมากสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาสามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะรวมถึงเกมนี้นะครับผมก็จะมีแจกในเรื่องของโค้ดด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปกรอกกันได้นะครับผมแจกเยอะมากๆนะครับผมวิธีการกรอกก็เพียงแค่กดรับนะครับผมและกดที่มุมบนซ้ายของเราที่โปรไฟล์นะครับและกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม setting นะครับผมนี่ครับรับไปเลยนะครับผมกดกรอกให้ดูก่อนละกันเห็นไหมได้รับไปแล้วตั๋วสุ่มแล้วก็ในเรื่องของเพชรเยอะแยะมากมายนะครับผมเออเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกสักครู่ละกันนะครับผมแล้วผมก็จะเอาเพชรไปสุ่มด้วยเลยนะครับผมซึ่งผมก็ขออนุญาตป้ายยาเพื่อนๆหน่อยละกันนะผมก่อนที่จะไปเริ่มในการสุ่มละกันนะฮะเกมนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของการแจกคูปองด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นในเรื่องของการได้รับเพชรฟรีแล้วก็ในเรื่องของแต้ม วี พี ฟรีเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับผมเราก็สามารถได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของ วี พี ฟรีๆนั่นเองนะจ๊ะและเกมนี้เนี่ยผมก็จะมีในเรื่องของการล็อกอินและได้รับในเรื่องของคูปองเติมเกมฟรีๆนั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะแจกตามวันนะครับผมเราสามารถรับได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเอาไปเติมในแพ็คในเกมได้หมดเลยนะครับผมอ่าและคนที่โหลดมาตอนนี้นะผมจะได้รับไปเลย หนึ่งพัน หยวนฟรีๆในการสุ่มนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ไปหมดแล้วนั่นเองนะครับโดยการที่ซื้อตั๋วสุ่มที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับผมก็คือซาสึเกะร่าง แอล อาร์ ตัวละครตัวแรกนั่นเองนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากจะได้มากๆ เพราะว่ามันเท่ที่สุดถ้าพูดตามตรงแล้วกันนะครับผมมันเท่กว่านารูโตะแล้วกันนะครับสำหรับผมอ่ะอันนี้สำหรับผมนะทุกคนนะเออเพราะว่าผมไม่ได้ดูแบบมากมายนะครับผมผมดูแค่บางครั้งบางคราวมีตัวละครที่ผมชอบไม่กี่ตัวหรอกนะฮะนารูโตะผมก็ชอบนะแต่ผมชอบมากที่สุดน่าจะเป็นซาสึเกะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็อิทาจิเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้ผมไปดูในเรื่องของ skill ดีกว่านี่ครับผมมันมีคัสซง cutscene ให้ผมดูด้วยนั่นเองนะครับผมเนี่ยปะปล่อยกระแสไฟฟ้าไปก่อนหนึ่งที <laughs> ทำไมเรียกกระแสไฟฟ้าวะเนี่ยเชยจังเลยกูแม่งเอ่ยแหมผมเป็นการโจมตีประมาณนี้เลยคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเป็นแนว turn-based นะฮะเออถ้าใครชอบนารูโตะแล้วเป็นขวัญใจแนว turn-based ก็สามารถโหลดมากันได้นะครับเป็นเกมมือถือด้วยนะฮะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับดู skill ซะก่อนครับ มีเนตรด้วยครับผมเนตรวงแหวนนะผมก็ไม่รู้หรอกมันเรียกว่าอะไรนะครับผมดูดิปึ๊บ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 ประมาณนี้เลยเห็นปะโอ้โห damage คือโหดมากไม่โหดได้ไงเป็น skill โชว์ซึ่งตอนนี้ผมมีประมาณเจ็ดสิบใบทุกคนแต่ผมก่อนที่จะไปสุ่มขอสุ่มนี่ก่อนละกันสามร้อยเจ็ดสิบสองใบ มา ประเดิมให้ดูให้เด็กมันเห็นหน่อยละกันว่าผมจะได้อะไรบ้างตัวนี้ผมพูดตรงๆนะหวังไม่ค่อยได้ครับโอกาสมัน เอส อาร์ ทุกคนที่อยากได้ที่สุดคือมีอย่างที่บอกไปเลยทุกคน นี่ครับผมอุ้ยอุ้ยออกเอาออกเฉยเอาออกเฉยเลย <laughs> ผมอยากได้สุดคือนี่นะนี่เลยครับผมคาคาชินะขอคาคาชิก็ได้มาคาคาชิหน่อยเพื่อนคาคาชิหน่อยไม่คาคาชิวะ โอเคมาหน่อยมาละคาคาชิอุ้ยแต่เอสออกง่ายอยู่นะทุกคน ทำไปเล่นไปครับโอเคแบบนี้น่าจะไม่ออกครับเราข้ามไปเลยครับมา เอส เอส อาร์ คาคาชิโอ้โหร่างอาร์มเลยเพื่อน โอเค เอส อาร์ ออกมานะครับผมมาหน่อยได้ไหมล่ะมาใหม่แม่เพื่อนนะ โอเคไม่น่าจะมานะแบบนี้นะ โอ้โหเกลือสุดๆครับผม แต่พูดว่าเกลือได้ไหมเพราะว่าได้ เอส เอส อาร์ ก็เยอะอยู่นะแต่ตรงนั้นผมอะตรงเนี้ยมันเป็นผลพลอยได้มากกว่านะครับผมเพราะมีแค่ดับ เอส เอส อาร์ ครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมขอแนะนำนะฮะสับตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของ New Server มันจะให้เราซื้อฟรีซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าคุณซื้อ ยู อาร์ เก็บไว้หนึ่งตัวครับมันแจกฟรีๆนะตรงเนี้ย สองหมื่น เพชรนะผมว่ามันคุ้มนะเออมันคุ้มมากๆถ้าใครนะครับผมอยากจะได้ตัวละครแบกดันในช่วงต้นเกมผมแนะนำตรงนี้เลยละกันนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะมาซื้อกันได้ละกันนะครับคุ้มกว่าเมื่อกี้แน่นอนทุกคนกดซื้อให้ดูเลยมันคุ้มกว่าจริงๆนะฮะรวมถึงก็ไม่จำเป็นต้องลุ้นด้วย เอส เอส อาร์ ซื้อไปเลยครับแถมตัวละคร เอส เอส อาร์ ตรงเนี้ยดีกว่าตรงนู้นอีกนะผมพูดตรงนะเมื่อกี้เมื่อกี้คือตู้กากๆเลยตู้กีกี้อ่ะผมพูดตรงๆเออตู้นี้ดีกว่าเยอะนะครับผมรวมถึงมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะก็อย่าลืมมาซื้อกันเพราะอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มันแจกหนักอยู่แล้วและตรงเนี้ยผมพูดตรงๆนะ ผมก็หวังยากอยู่อ่ะพูดตามตรงครับ เอออยากได้ไหมอยากได้อยู่แล้วไปสุ่มไปดูเลยสิบทีก่อน ประมาณนี้เลยเห็นป่ะทุกคนเศษมันออกยากอยู่แล้วทุกคนอ่ะลุ้นเอาพูดตรงๆมันลุ้นยากครับเจ็ดสิบใบอ่ะ เมื่อกี้แม่งสุ่มสามร้อยกว่าใบสี่ร้อยกว่าใบแม่งยังไม่ได้อะไรเลยอันนี้จะหวังอะไรได้ครับผม แต่อย่างน้อยเกมนี้ยังดีหน่อยทุกคนมีการันตีครับผม หนึ่งพัน รอบ จะบ้าเหรอ ให้มันมาสุ่มไอคนที่คิดเกมเนี้ยให้มันมาสุ่ม หนึ่งพัน รอบอ่ะเออแต่ต้องเข้าใจได้อยู่แหละเพราะว่าตัวละครเป็นแบบ แอล อาร์ นะตัวละครตัวแรกเลยโอ้โหดูดิ เกลือจัด โอ้โห โอ้โห ไม่โผล่มาให้เห็นเลยเพื่อน <laughs> แม่งไม่โผล่มาให้เห็นเลยทุกคน โอ้โห เหลือจะเชื่อ ซึ่งตัวละครเกมนี้นะครับผมก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่เห็นปะมีตัวละคร แอล อาร์ ถึงสามตัวละครรวมถึงมีตัวละคร ยู อาร์ ด้วยนะครับผมเห็นปะมีนารูโตะด้วยเผื่อบางคนชอบนารูโตะเก้าหางนะครับผมอ่าแล้วก็ไอเพนนะครับผมก็มีด้วยนะครับรวมถึงก็นี่นะผมตัวละครตัวนี้ก็เท่นะเอาตรงๆมินาโตะนะครับผมมินาโตะโคตรหล่อเออนี่เห็นปะสามารถมาดูได้นะครับผมมีจาจารามกด้วยนะครับผมจิรายะนะฮะเห็นปะแล้วก็มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ครับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันก็จะแบ่งความเก่งด้วยนะต่อให้จะเป็น เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับผมแต่ความเก่งแม่งโคตรแตกต่างกันเลยผมพูดตามตรงเออเห็นไหมครับผมก็อย่าลืมนะครับผมโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนนารูโตะละกันนะจ๊ะเห็นไหม ซึ่งวิธีการอัปเกรดตัวละครนะครับตอนนี้ผมมีตัวละคร ยู อาร์ แล้วด้วยจ้ะเอ้ยเราได้ตัวละครมาใหม่แล้วนี่หว่าทุกคนขออนุญาตไปเอาหน่อยละกันอ่ะมาป้ายยากันเลยละกันตรงนี้อ่านี่ครับผม ยู อาร์ มาเปิดไปเลยครับผมขอเอาตัวละครที่แบบผมชอบที่สุดครับผม นั่นก็คือ มาเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากมายครับ
さて、
มาดาระครับผม
抗ってみせろ。
นี่มีเสียงพากย์ด้วยเป็นไง <laughs> มีเสียงพากย์ขึ้นมาด้วยนะครับผมเป็นไงนี่มาดาระเพื่อนๆก็จะเห็นแหละตอนผมเล่นนารูโตะทีไรผมชอบปั้นมาดาระแบบโหดๆนะครับผมเอออันนี้ก็เป็นตัวร้ายตัวละครนึงที่ผมชอบเหมือนกัน <laughs> คือผมไม่ค่อยดูก็จริงอะแต่ผมมีตัวอวยเยอะทุกคนเออเพราะผมแบบผูกพันแป๊บเดียวผมก็ชอบแล้วนะฮะเออ แกงนี้เล่นไม่ยากทุกคนเพียงแค่อัปเกรดเลเวลไปเลยไหนปะ แล้ว skill เราก็จะปลดล็อกนั่นเองนะครับผมตาม limit ในเรื่องของเลเวลนั่นเองนะครับผมอืมเห็นปะครับประมาณนี้เลยเอาไปดูเลยครับ ตอนนี้ก็ตันอยู่ที่เลเวลร้อยนะครับผมถ้าเราอยากจะอัพในเรื่องถึงเกิน limit เลเวลร้อยได้เนี่ยเราต้องใช้ ตัวมันเองและรวมถึงธาตุของมันนั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้เป็นธาตุน้ำนะครับเราก็ต้องหาตัวละครธาตุน้ำนะผมมาอัปเกรดมันนั่นเองนะจ๊ะอืมเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันขออัปเกรดถึงเลเวลร้อยก่อน ไปนี่ครับ เห็นปะมันต้องใช้ตัวละครมันเองหนึ่งตัวละครและรวมถึงธาตุเดียวกับมันสี่ตัวละครในการอัปเกรดดาวขึ้นไปนะจ๊ะเออประมาณนี้อันนี้อารมณ์คล้ายๆกับในเรื่องของเกมดาบพิฆาตอสูรแหละอ่าถ้าพูดตามตรงเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปได้ให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกัน มาก็จะทีมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมสามารถใส่ตัวละครได้หมดห้าตัวละครนะครับและถ้าเพื่อนๆใส่ตามธาตุมันได้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของเอฟเฟกต์เสริมขึ้นมานั่นเองนะฮะอืมตรงนี้ก็อย่าลืมมาดูแล้วกันอันนี้สำคัญนะได้ให้ดูเลยแล้วกันสักหนึ่งรอบมาประมาณไหนดูสิ เป็นการจู่โจมประมาณนี้เลยเป็นการบงปั๊บไปก่อนนะครับแล้วก็ฟันฟันฟันเห็นปะเป็นการเรียกเงาเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับหนังเตะแข้งสายฟ้าแหละ <laughs> แม่งเดือก็เสียเลยเกมบอกฟันไปก่อนหนึ่งทีตายไปถึงสองตัวละครครับแล้วก็ไป skill ไปเลยครับอิทาจิของเราตายไปเลยนั่นเองนะจ๊ะโอเคโดนเผาไหม้ไปก่อนครับแล้วก็ skill ไปปิ้งโอ้โหกระถามแล้วคาถาสู้กันเลยเหรอโอ้โหแล้วมีอาวุธด้วยนะผมติด stun ไปหนึ่งตัวละครครับผมสำหรับมาดาระของเราครับอิทาจิของเราได้โชว์ก่อนจบเกมครับเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ๋อไม่ใช่สิไปก่อนเนตรวงแหวนหรือเปล่าอันนี้ก็จะไม่ได้ ลืมไปแล้วไม่ได้ดูนานนะฮะ ซึ่งส่วนตัวนะครับผมผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายสำหรับไอตัวละครตัวนี้หรอกเพราะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันยากนะครับผมแต่ผมก็จะพยายามทำให้ได้นะ เพราะว่าอย่างน้อยเกมมันก็แจกคูปองเรื่อยๆนะครับเออถ้าไม่พลาดไปนะน่าจะได้อยู่แล้วแหละนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะโอเคผมไม่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากนะครับอย่างที่บอกไปเลยว่าถ้าใครเป็นแฟนนารูโตะก็สามารถโหลดได้นะผมที่ลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้เลยละกันนะครับเกมแจกหนักอยู่เองนะฮะเออสายฟรีนั่นเล่นสบายอยู่แล้วแหละซึ่งก็มีประมาณนี้นะครับผมบายวันนี้บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.